อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ ขอต้อนรับพี่น้องผู้ติดตาม เพจ Meem อิสลามสำหรับเยาวชนนะครับ มาติดตามซีรีส์เรื่องการละหมาดนะครับ ใน EP ที่ 6 นี้จะเป็น EP ที่เราจะได้รับรู้เรื่องสิ่งที่ทำให้เสียละหมาด มีอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยเสียละหมาดนะครับการละหมาด ก็เวลาที่เราทำสมบูรณ์มันก็จะมีการกระทำบางอย่างที่ทำให้การละหมาดของเราเนี่ยเป็นโมฆะหรือว่าเสียการละหมาดไปนะครับถ้าหากว่าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องเริ่มต้นละหมาดใหม่นะครับ อย่างแรกเลย กินและดื่มโดยเจตนา นะครับการกินและการดื่มโดยเจตนาในขณะละหมาดนะซึ่งตอนนี้ มีไหมครับ น่าจะไม่มีนะละหมาดอยู่แล้วก็ ข้าวตั้งอยู่ข้างๆตักมากินหน่อย ไม่มีแต่ มันจะมีในเรื่องของเศษอาหารติดในฟัน กินข้าว เพิ่งกินมาเนื้อย่างเศษเนื้อเต็มเลยนะครับเศษเนื้อเต็มเลยไปละหมาด ขณะกำลังละหมาดอยู่ลิ้นดุนดุนมีเศษเนื้ออยู่นิดนึงเอากลืน เรียบร้อยครับเสียละหมาด แต่ โดยเจตนาแต่ถ้าหากว่าไม่เจตนา ยกตัวอย่างเช่นว่า อยู่ดีๆมันหลุดลงมาแล้วก็ ลืม กลืนเข้าไปเลยอันนี้เราไม่เจตนาไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราควรที่จะทำเพื่อป้องกันตรงนี้คืออะไรครับ คือการแปรงฟันก่อนอาบน้ำละหมาด นะครับ หลังจากเรากินอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่จะอาบน้ำละหมาดก็ให้แปรงฟันเพราะว่ามีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้นะครับบอกว่าถ้าหากว่าไม่เป็นการลำบากเนี่ยแก่ประชาชาติของฉันเนี่ยฉันจะใช้เขาแปรงฟันทุกครั้งก่อนที่จะอาบน้ำละหมาดนะครับก็คือ ให้ ถ้าหากว่าเราจะสังเกตชาวอาหรับนะฮะเขาจะมีไม้มิสวากนะก็คือก่อนละหมาดเนี่ยก็ยืนเข้าซอฟแล้วเนี่ยก่อนละหมาดเขาก็จะเอามาถูถูฟันก่อนที่จะทำการตักบีรอตุลอิหรอมนะครับ สองการพูดโดยเจตนา การพูดโดยเจตนาซึ่งพูดเป็นออกมาเป็นคำที่รู้เรื่องเลยไม่เกี่ยวกับการละหมาดนะ เพราะว่าแท้จริงท่านจากท่านอิบนุมัสอูดบอกว่าพวกเราเนี่ยเคยให้สลามแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบีกำลังละหมาดอยู่ ท่านนบีก็ตอบรับสลาม และเมื่อเรากลับมาจากกษัตริย์อันนัจญาซีเราก็ให้สลามกับท่าน ก่อนหน้าเนี้ย เคยให้สลามและนบีตอบรับสลามแต่หลังจากที่ทำการอพยพไปยังฮาบาชะห์นะครับก็กลับมาหานบี ก็ได้ให้สลามกับนบีแต่ว่าครั้งเนี้ยท่านนบีไม่ได้รับสลามนะพวกเราก็เลยถามว่ายารอซูลุลลอฮ์พวกเราเนี่ยเคยให้สลามกับท่านแต่ว่าในขณะที่ท่านกำลังละหมาดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยท่านตอบรับสลามแก่เราแต่ทำไมตอนนี้ท่านไม่รับสลามแก่เราท่านนบีก็บอกว่าอินนะฟิศศอลาติละชุกรันแท้จริงในขณะละหมาดเนี่ยก็คือยุ่งอยู่ไม่ให้พูดนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานว่าเวลาละหมาดเนี่ย ไม่ให้พูดถ้าพูดก็จะทำให้เสียละหมาดนั่นเองนะครับ โดยตั้งใจนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าหากว่าพูดโดยไม่ตั้งใจล่ะอยู่ดีๆพูดออกมาเอง ก็จะมี รายงานจากท่านมุอาวิยะห์ บุตรของอัลฮะกัมได้กล่าวว่าขณะครั้งหนึ่งเนี่ยขณะที่ท่านมุอาวิยะห์เนี่ย มุอาวิยะห์บุตรอัลฮะกัมเนี่ยกำลังละหมาดอยู่ละหมาดอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บังเอิญเหลือเกินมีคนคนหนึ่งจาม พอจามฮัดชื่ออัลฮัมดุลิลลาห์ด้วยกับมารยาทของการจามเนี่ยคนที่ได้ยินก็จะขอดุอาให้กับคนที่จามใช่ไหมครับว่ายัรฮามุกัลลอฮ์มุอาวิยะห์เนี่ยก็เผลอลืมก็ไปตอบรับ กล่าวยัรฮามุกัลลอฮ์ ในขณะนั้นเนี่ยก็คนที่อยู่เนี่ยก็หันมามองเลยนะ แล้วเขาก็ลืมตัวอีกก็เลยบอกว่า มองฉันทำไม มองทำไม หลังจากนั้นคนที่ละหมาดอยู่ในซอฟเนี่ยก็ทำการตบไปที่ขาอ่อนนะเสียงดังๆเป็นสัญญาณว่าให้เงียบ หลังจากนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ ก็เลยเงียบพอหลังจากละหมาดเสร็จ หลังจากละหมาดเสร็จ ฉันก็บอกว่ายารอซูลฉันเนี่ยนบีสอนนะและชายคนนั้นบอกว่ายังไงครับฉันเนี่ยไม่เคยเห็นคนที่มีความรู้คนไหน ไม่ว่าก่อนจากนี้หรือว่าหลังจากนี้จะมีมารยาทในการสอนที่ดียิ่งไปกว่าท่านนบี นะขอสาบานต่อว่าอัลลอฮ์ว่าท่านนบีเนี่ยไม่ได้ดุฉัน ไม่ได้ตีฉันไม่ได้ด่าว่าฉันเลยนะแต่ท่านกล่าวว่าแท้จริงการละหมาดเนี่ยมันไม่สมควรที่จะเอาคำพูดที่เกี่ยวกับมนุษย์พูดมาพูด มันมีแต่การตัสบีฮ์การตักบีรแล้วก็การอ่านกุรอานเท่านั้น นบีตักเตือนนบีสอนนบีไม่ได้ดุอันนี้คือวิธีการสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะแต่นบีสอนแบบนี้แต่ยังไงครับนบีไม่ได้ใช้ให้เขาไปละหมาดใหม่ นั่นก็หมายความว่าถ้าลืมเผลอพูดออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย ถือว่าการละหมาดเนี่ยไม่เสีย 3. การกระทำที่มาก โดยเจตนาการกระทำที่เป็นการทำที่ติดต่อกันนะติดต่อกันเยอะๆเนี่ยอย่างเช่นการเดินเดินเยอะๆเดินเยอะๆประตูอยู่ละหมาดอยู่มีคนมาเคาะประตูนะประตูห่างออกไป5 ก้าว เดินไปเปิดประตู อันเนี้ยถือว่าเสียละหมาดนักวิชาการเนี่ย ให้เห็นพ้องต้องกันว่าการขยับเขยื้อนเป็นจำนวนมากเนี่ยถือว่าเสียละหมาดแต่นักวิชาการเนี่ยมีความเห็นแย้งกันต่างกันว่าขนาดไหนที่เรียกว่าเยอะ ขนาดไหนที่เรียกว่ามากนะอิหม่ามนะวะวีบอกว่าการกระทำที่ไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการละหมาดเนี่ยถ้าหากว่ามากก็ถือว่าเสียละหมาดโดยที่ไม่มีใครขัดแย้งกัน แต่ถ้าหากว่าน้อยก็ถือว่าไม่เสียละหมาด โดยที่ไม่มีใครขัดแย้งกันเลย นี่คือข้อกำหนด ที่นักวิชาการกำหนดไว้หลังจากนั้นพวกเขาก็มีความเห็นไม่ตรงกันถึงขอบเขต ของคำว่าน้อยและก็มากอะไรคือน้อยแล้วก็มากนะ และความ บอกว่า ดังนั้นจึงไม่ถือว่าเป็นอันตรายถ้าหากว่ามันจะ ยึดถือเอาประเพณีของผู้คนเป็นเกณฑ์ผู้คนในยุคในสังคมนั้นน่ะอะไรที่เรียกว่ามากอะไรที่เรียกว่าน้อยนะ อย่างเช่นการทำสัญญาณในการตอบรับสลามเวลาคน มาให้สลาม เรา ตอบรับสลามไม่ได้ใช่ไหมก็ให้สัญญาณได้อันนี้ถือว่าน้อยไม่มากไปคัน ละหมาดอยู่ ยุงมากัดหน้ายกมือขึ้นมาเกา นิดหน่อย ไม่ถือว่าเป็นมากนะหรือ ละหมาดอยู่ในมัสยิดลืมปิดเสียงโทรศัพท์ สายเข้าโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า เราสามารถที่จะล้วงแล้วก็ขึ้นมาปิดเสียงได้อันนี้ถือว่าเป็นจำน้อยนะครับแต่ถ้าวางอยู่ที่พื้นเนี่ยก้มลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถจากการยืนลงไปเลยลุกวะลงไปสุญูดอันนี้ไม่ได้นะครับ หรือ ละหมาดอยู่ผ้าสรงหลุด ละหมาดอยู่ผ้าสลงหลุด ยังไงครับ ผ้าสลงเนี่ยมันรู้สึกมันจะหลุด ถือว่า เราสามารถที่จะนุ่งสลงได้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่มากจนเกินไปนะครับ หมวก ก้มลงหลุกว่าหมวกกำลังจะหลุดสามารถที่จะขยับหมวกได้ อันเนี้ยถือว่าไม่ใช่การกระทำที่มากเกินไปที่มากเกินไปนั่นก็คืออย่างเช่น การก้าวหลายก้าว อย่างเช่นเวลา เรายืนละหมาดสองคนกับอิหม่ามใช่ไหมครับแล้วก็มีคนมาต่อหลัง โดยมัซฮับชาฟีเนี่ยได้บอกว่ามากกว่า3ก้าวขึ้นไป แต่ถ้าหากว่าเป็นการก้าวมา1ก้าวแล้วก็หยุด หลังจากนั้นก็ก้าวอีกก้าวหนึ่งอันนี้ถือว่าทำได้ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมา เมื่อกี้3แล้ว4 5การหัวเราะในขณะละหมาด หัวเราะในขณะละหมาดอยู่ <laughs> หัวเราะขึ้นมาเป็นคำหลายๆคำ โดยเจตนานะครับโดยเจตนาหรือว่าโดยตั้งใจอันนี้เสียละหมาด แต่ถ้าบางคนเป็นโรคบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคหัวเราะออกมาโดยไม่รู้ตัวอันนี้ไม่เป็นไรไม่ถือว่าเสียละหมาดนะครับ ต่อมา เมื่อกี้4 5ต่อมานั้นก็คือ การ ละทิ้งในสิ่งที่เป็นรุกลโดยเจตนาละทิ้งในสิ่งที่เป็นเงื่อนไขของการละหมาดโดยเจตนานะครับ ก็รวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะ เป็นการ หัน หน้าอกเนี่ยออกจากทิศกิบลัต นะฮะ โดยเจตนานะครับละหมาดอยู่ แล้วก็ มีคนมา มีเสียงอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆหันไป หน้าอกออกจากกิบลัตอันนี้เสียละหมาดนะครับ ต่อมา6นั่นก็คือการมีหะดัษเกิดขึ้น มีหะดัษเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการผายลมนะ หรือว่าการ ปัสสาวะ ก็ตามนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเสียละหมาดนะครับ ทบทวนนะครับสิ่งที่ทำให้เสียละหมาด มีหนึ่ง การกินการดื่มโดยเจตนา นะครับ สองการพูดโดยเจตนา นะครับ สาม การ ขยับเขยื้อนร่างกายนะติดต่อกันแบบเยอะๆจำนวนมาก และ 4 การละทิ้งรุกลหรือว่าเงื่อนไขของการละหมาดโดยเจตนาแล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆ แล้วก็ 5 การ ยิ้มการหัวเราะในขณะละหมาดโดยเจตนาแล้วก็ 6 การมีหะดัษเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ เวลาหนึ่งในสิ่งที่เป็นชะรัตเงื่อนไขที่เราต้องระวังมากๆเลยนั่นก็คือเอาเราะห์นะครับ โดยเฉพาะ เวลาเราไปทำงานนะครับ ผู้ชายทำงานใส่เสื้อ บางทีเสื้อมันอาจจะสั้นไปนะฮะเวลาถ้าก้มลงรุกัวเนี่ยแล้วมันเผยให้เห็นในสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าสะดือนะ ด้านหลังเนี่ยอยู่ต่ำกว่าสะดือก็ถือว่าเสียละหมาดนะครับแล้วก็บางคนเคยเห็นนะครับบางคนไปละหมาดที่มัสยิด กางเกง หัวเข่าขาด เวลาก้มลงสุญูดเนี่ยไอ้รอยที่ขาดเนี่ยมันล่นขึ้นมาอยู่เหนือหัวเข่า อันนั้นเอาเราะเปิดถือว่าเสียละหมาดนะครับดังนั้น ต้องระวังให้ดีๆหรือว่าผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงบางคน ออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะใส่ อาบายะนะครับผ้าคลุมผืนยาวๆนะฮะ แต่ทีนี้เวลาที่ยกมือบางครั้งไม่ระวังมันก็จะเผยให้เห็นข้อมือ เอาเราะของผู้หญิงทุกส่วนนะครับยกเว้นมือ ตรงเนี้ยถือว่าไม่ใช่เอาเราะ แต่ถ้าต่ำกว่าข้อมือมาตรงเนี้ยถือว่าเอาเราะถ้าเผยให้เห็นนิดเดียวก็ถือว่าเอาเราะเปิดเงื่อนไขของการละหมาดเสียหายนะครับ ก็ทำให้เสียละหมาดนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายนะครับสิ่งที่7ที่ทำให้เสียละหมาดนั่นก็คือ การเจตนาทิ้งละหมาดการเจตนาออกจากละหมาด ละหมาดอยู่คิดว่าเลิกละหมาดแล้ว อันนี้ในมัซฮับชาฟีนะฮะบอกเพราะว่าอินนามันอามาลูบินนียาตแท้จริงการงานทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการเนียดนะครับละหมาดอยู่คิดว่า เลิกละหมาดแล้วอันเนี้ยถือว่า ทิ้งในสิ่งที่เป็นรุกลก็คือการเนียดนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหตุต่างๆที่ทำให้เสียละหมาดนะครับใน EP ต่อๆไปก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับการละหมาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องสุญูดซะฮวีก็ดี อะไรบ้างที่จะต้องสุญูดซะฮวีนะครับอะไร การละหมาดญะมาอะห์การละหมาดเดินทางนะฮะแล้วก็มันจะมีอีกหลายๆอย่าง ที่เป็นรายละเอียดของการละหมาดนะครับให้ ผู้ฟังนะครับได้น้องๆได้ติดตามนะครับใน เพจ Meem อิสลามสำหรับเยาวชนใน EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้เราพบกันเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์